ชาวนาเฮ ประกันรายได้ข้าวงวดที่ 6 ข้าวหอมมะลิรับสูงสุด ฟังด่วน สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2564 และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้จะไปติดตามในส่วนของประกันรายได้ข้าวงวดที่ 6 นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ความคืบหน้าโครงการประกันรายได้ข้าวนับตั้งแต่ครม.มีมติเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมาทางเกษตรกรหรือชาวนาให้ความสนใจและติดตามถึงการจ่ายเงินส่วนต่างของรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง ผ่านการเคาะราคามาแล้ว 5 งวดนะคะ ล่าสุดถึงงวดที่ 6 กลุ่มเกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยววันที่ 12 ถึง 18 พฤศจิกายน 2564 นั้น แหล่งข่าวคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2564/65 รอบที่ 1 นะคะ เผยกับฐานเศรษฐกิจว่าความคืบหน้าโครงการประกันรายได้นั้น ในวันที่ 19 พฤศจิกายน กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ จะมีการเคาะราคาประกันข้าว 5 ชนิดไปตามปกติทุก 7 วันไว้เป็นราคาอ้างอิงในการชดเชยในงวดที่ 6 ค่ะสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวแจ้งเก็บเกี่ยววันที่ 12 ถึง 18 พฤศจิกายน สำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 19 พฤศจิกายน จะใช้ราคาเฉลี่ยย้อนหลังระหว่างวันที่ 12 ถึง 18 พฤศจิกายน โดยได้ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และชดเชยส่วนต่างข้าวแต่ละชนิด ณ ความชื้นไม่เกิน 15% ดังนี้ค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลิชดเชยตันละ 4,128 บาท 52 สตางค์ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ 3,704 บาท 51 สตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี 1,454 บาท 33 สตางค์ ข้าวเปลือกเจ้า 2,246 บาท 81 สตางค์ และข้าวเปลือกเหนียว 4,096 บาท 44 สตางค์ค่ะ อย่างไรก็ดีในรอบดังกล่าวนี้คาดว่าจะใช้เงินประกันรายได้ข้าวในงวดที่ 6 จะชดเชยทั้งสิ้น 25,271.14 ล้านบาท โดยแบ่งเป็นชาวนาข้าวเปลือกหอมมะลิจำนวน 8.59 แสนครัวเรือน ชาวนาข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่จำนวน 6.5 หมื่นครัวเรือน ชาวนาข้าวเปลือกหอมปทุมธานี 6,254 ครัวเรือน และข้าวเปลือกเจ้า 5.48 หมื่นครัวเรือน ข้าวเปลือกเหนียว 6.87 แสนครัวเรือนค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ